ทรัมป์ออกตัวแรงเข้าข้างเขมรขนาดนี้เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าถ้ารบกันขึ้นมาจริงๆ สหรัฐจะสั่งห้ามไม่ให้ไทยใช้ F F-16 บินถล่มเขมรหรือไม่ แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าไทยยังใช้เครื่องบินรบได้ หากยังอยู่ภายใต้กฎการใช้กำลัง พูดง่ายๆก็คือใช้ป้องกันตัวเองและไม่กระทบกับพลเรือน แต่ว่าต่อมามันก็มีข่าวลือออกมาอีกว่า เครื่องบินรบทั้ง F F-16 และ Gripen มีปุ่มลับที่กดรีโมทได้จากระยะไกล ถ้ากดขึ้นมาจะทำให้เครื่องบินรบดับกลางอากาศทันทีโอ้โห เป็นข่าวลือที่ฟังแล้วน่ากลัวมากเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันค่ะ ว่าตกลงแล้วมีปุ่มล็อกบนเครื่องบินรบไทยจริงหรือไม่ โดยเพจคัดข่าวโพสต์ข้อความที่น่าสนใจมากๆ ระบุว่า F F-16 Gripen บินได้อิสระ สหรัฐสวีเดนไม่มีปุ่มล็อกเครื่องบินไทย แต่จุดจุดจุดหลังมีเสียงซุบซิบจากเกจิ Open Source Intelligence ฝั่งอินเทอร์เน็ตว่า ทั้งสหรัฐและสวีเดนมีปุ่มลับ ที่กดปุ๊บ F F-16 หรือ Gripen ที่ไทยใช้อยู่ จะดับกลางอากาศทันที ล่าสุดข้อมูลเชิงลึกณวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกแปด เคลียร์แบบไม่ต้องลุ้น ไม่มี Kill Switch ใดๆทั้งนั้น เพราะถ้ามีจริง มหาอำนาจคงเสี่ยงโดนแฮ็กจนเครื่องบินตัวเองตกก่อนใครเพื่อน แต่เดี๋ยวก่อน แค่ไม่มีปุ่มล็อก ไม่ได้แปลว่าไทยบินได้อย่างเสรีแบบไม่ต้องสนใจใคร เพราะทั้งสหรัฐและสวีเดนมีกลยุทธ์ที่นุ่มกว่า แต่เฉียบกว่าการกดปุ่ม นั่นคือการบีบผ่านอัปเดตซอฟต์แวร์ และชิ้นส่วนรักษาเครื่องบิน F F-16 ของไทยไม่มีปุ่มล็อก แต่มีซอฟต์แวร์ล็อกคอ ฝูง F F-16 ไทยประมาณ ห้าสิบ ลำ ถูกผูกมัดกับระบบอัปเดตจากสหรัฐทุกๆ สามถึงหก เดือนถ้าไทยงอแงไม่รับอัปเดต หรือใช้ผิดสัญญา เช่น ใช้เชิงรุกแทนป้องกัน ระบบเรดาร์นำทางและยิง จะค่อยๆเสื่อม จนบินได้แบบความสามารถหายไปทีละเม็ด ภายใน หกถึงสิบสอง เดือนเรียกง่ายๆว่าไม่ล็อกทันที แต่ค่อยๆทำให้บินไม่ได้ แต่ในเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชา วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด ที่ F F-16 จากอู่บอน ใช้โจมตีปืนใหญ่กัมพูชา สหรัฐไม่ว่า เพราะไทยอธิบายว่าเป็น self-defense ตามกฎ ยู เอ็น และยังรักษาสถานะเพื่อนเก่านอนนาโต ส่วนกริพเพนของไทยไม่มีสวิช แต่มีสัญญายุโรป ฝ่ายสวีเดนและซาบก็ไม่เคยมีรีโมทล็อกเช่นกัน แถมไทยยังได้เทคโนโลยีมามาก จนซ่อมเองได้ในระดับหนึ่ง ทำให้กริพเพนเป็นมิตรที่อิสระกว่า F F-16 แต่ถึงอย่างนั้น อี ยู ก็มีข้อกำหนดห้ามประเทศคู่ค้าส่งออกอาวุธให้ประเทศที่มีส่วนในความขัดแย้งเว้นแต่เป็นการป้องกันตัวดังนั้นถ้าไทยใช้กริพเพนผิดสัญญาสวีเดนสามารถหยุดขายชิ้นส่วนหรืออัปเดตทำให้สิ่งที่บินเร็วอย่างเสือสแกนดิเนเวียกลายเป็นนกน้อยไม่อัปเดตได้เหมือนกันใน Clash ปี หกแปด ที่ไทยใช้กริพเพนจากสุราษฎร์โจมตีเป้าหมายกัมพูชาสวีเดนตรวจสอบแล้วเห็นว่าเข้าข่ายกรอบ ไอ เอช แอล จึงไม่ตัด support และยังเซ็นสัญญาใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมด้วยซ้ำแล้วข่าวลือล็อกระยะไกลมาจากไหนนักวิเคราะห์จากเจนส์และ The Drive สรุปว่าข่าวลือพวกนี้เกิดขึ้นซ้ำทุกปีเพราะคนชอบจินตนาการว่าอาวุธตะวันตกมีปุ่มลับเหมือนในหนังแต่ในโลกจริงมันอันตรายเกินกว่าจะทำเพราะหากระบบถูกแฮ็กมหาอำนาจจะกลายเป็นฝ่ายซวยเองของจริงที่มหาอำนาจใช้ก็คือซอฟต์พาวเวอร์แบบนิ่งๆเนียนๆตัดอะไหล่ปรับราคาหยุดอัปเดตกดดันทางการทูตแค่นั้นก็ทำให้ประเทศคู่ค้าต้องเดินตามเกมแล้ว บทเรียนจาก Clash ปี หกแปด ไทยบินได้เพราะป้องกันตัวทั้ง F Sixteen และ Gripen ถูกใช้ในปฏิบัติการชายแดนปี หกแปด แบบจำกัดวงและอธิบายได้ว่าเพื่อป้องกันไทยไม่ให้ถูกปืนใหญ่กัมพูชารุกคืบมหาอำนาจทั้งสองจึงไม่กดดันถ้าขยายวงหรือมีพลเรือนเสียหายเกมจะเปลี่ยนทันทีอาจไม่ล็อกเครื่องบินแต่ support จะถูกตัดจนไทยต้องจอดเองความจริงที่ต้องจำไม่มีปุ่มล็อกบนเครื่องบินรบไทยแต่มีปุ่มล็อกทางการทูตซอฟต์แวร์ชิ้นส่วนซึ่งเจ็บกว่าและเนียนกว่าตอนนี้ไทยจึงเดินเกมใหม่เพิ่มกริพเพนรุ่น อี เอฟ ลดการพึ่งพาสหรัฐและทยอยสร้างอุตสาหกรรมซ่อมบำรุงเองเพื่อไม่ให้ใครกดปุ่มทางอ้อมได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนสรุปคือเครื่องบินไทยบินได้เองแต่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี่แหละที่ยังต้องบริหารดีๆไม่งั้นต่อให้ไม่มีปุ่มล็อกบน cockpit ก็อาจมีคนไปปิดสวิตช์ให้เราลำบากจากอีกซีกโลกแทนหลังบทความนี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยค่ะเช่นเรื่องนี้อดีตนักบิน F Sixteen เคยพูดแล้วไม่จริงนะเรื่องอัปเดตซอฟต์แวร์ F Sixteen ก็เหมือนกันจะอัปเดตทีต้องจ่ายเงินและไม่ได้มีอัปเดตอะไรทุก สามถึงหก เดือน ต้องหันมาพัฒนาอาวุธของตัวเองได้แล้วครับที่ผ่านมาก็มีอยู่แล้วแต่ควรเพิ่มให้มันเข้มข้นจริงจังวางเป้าหมายลดการซื้อจากต่างประเทศภายในกี่ปีก็ว่ากันไป สิ่งที่น่าจะเป็นคือใครซื้อไปแล้วทำให้ผู้ขายไม่พอใจไม่ว่าเรื่องอะไรก็งดขายอะไรงดขายจรวดให้แค่นั้นก็จบละได้แค่บินเล่นหรือไม่ก็บินไม่ได้เลยเรื่องปุ่มล็อกน่าจะมโนกันไปเอง จะว่าไปก็น่ารำคาญนะครับซื้อมาแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเราจะทำอะไรก็ได้เรื่องการเมืองความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและจริยธรรมมันเบลอๆนิยามได้ยากตีความได้หลากหลาย
ถ้าถึงเวลาต้องรบจริง สหรัฐจะห้ามเราบิน F-16 หรือไม่
ขณะที่คุณวาสนานานุ่วมโพสต์คลิประบุว่าหากสหรัฐจะห้ามทอบิน F-16 ปฏิบัติการสู้รบกับเขมรทำได้หรือไม่หลังทรัมป์เอาภาษีมากดดันไทยให้ปฏิบัติตามประกาศร่วมสันติภาพ Joint Declaration ไทยกัมพูชาหลังส่อเค้ามหาอำนาจเอ็นเอียงเข้าข้างเขมรดูตามโรไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถึงยังไงเรายังมีกริปเพนโดยเนื้อหาในคลิประบุว่าท่าทีของสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ดูจะเอ็นเอียงไปทางกัมพูชาฟังเขมรมากกว่าฟังไทยและเอาเรื่องภาษีทรัมป์มากดดันให้เราต้องเดินหน้าปฏิญญาสันติภาพก็อาจจะทำให้เกิดคำถามว่าถ้าถึงเวลาต้องรบจริงสหรัฐจะห้ามเราบิน F-16 หรือไม่หากเราดูที่ Role of Engagement หรือกฎการใช้กำลังแล้วกองทัพอากาศไทยมีสิทธิ์จะใช้เครื่องบิน F-16 ขึ้นปฏิบัติการคือ หนึ่ง เพื่อป้องกันตนเองและรักษาอธิปไตย สอง คือโจมตีที่มั่นฝ่ายทหารของฝ่ายตรงข้าม สาม คือให้ได้สัดส่วน และ สี่ คือไม่มีผลกระทบเป็นอันตรายต่อพลเรือนนี่เป็น อาร์ โอ อี ที่เป็นหลักสากลและอยู่ในข้อตกลงระหว่างไทยสหรัฐในเรื่องการใช้ยุทโธปกรณ์ของสหรัฐที่แม้ว่าเราจะซื้อขาดมาแล้วก็ตามแต่เรายังไงก็ยังมีกริปเพนอยู่ไม่ต้องห่วง ใช่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมโชคดีที่เราซื้ออาวุธจากหลากหลายชาติแล้วตอนนี้ฝูงกริปเพนที่เราซื้อมาจากสวีเดนก็จอด standby รออยู่แล้วติดอาวุธลูกยาวเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟทันทีที่มีคำสั่งแล้วที่สำคัญสวีเดนเขาก็พร้อมขายเครื่องบินรบให้กับไทยในระยะ